สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเองจะมาแนะนำวิธีการ แยกนะครับสำหรับข้อมูลที่อยู่ใน คอลัมน์หนึ่งคอลัมน์นะครับ จะแนะนำการแยกเป็นหลายๆคอลัมน์นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ที่ผมมาให้ดูนี้นะครับ ในคอลัมน์ A นะครับก็ จะมี ชื่อนามสกุลคำนำหน้าชื่อนะครับรวมกันอยู่ในคอลัมน์ A นะครับ เราต้องการที่จะแยกนะครับคำนำหน้าชื่อของเราเนี่ยไปอยู่ใน คอลัมน์ B นะครับ ชื่อของเราไปอยู่ในคอลัมน์ C แล้วก็นามสกุลไปอยู่ในคอลัมน์ D นะครับ เราจะทำยังไง มาดูวิธีการแยกนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องการที่จะแยกคำนำหน้าชื่อ ออกมาก่อนนะครับ เราจะใช้คำนำหน้าชื่ออยู่ในคอลัมน์ B นะครับ ให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ ใช้สูตร left นะครับ left ก็คือทางซ้ายนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ left double click ตรง left ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ เครื่องมาได้สูตร left ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกตรง เซลล์ที่เราต้องการที่จะแยกคำว่านายออกมานะครับ ในการแยกนะครับ เราจะใช้เครื่องหมายคอมมานะครับ เราจะแยกกี่ตัวนะครับ ตอนนี้ผมจะแยกคำนำหน้าชื่อนะครับ เราจะแยกสามตัวก็ใส่เลขสามเข้าไปนะครับ แล้วก็ กด นะครับที่ปุ่ม Enter เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ ตัว คำนำหน้ามาแล้วนะครับ เราต้องการ คำนำหน้านะครับ ทุก เซลล์นะครับ ก็สามารถที่จะลากลงมานะครับ ลงมาข้างล่าง เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการแยกคำนำหน้าชื่อออกมา ต่อไป เราจะแยก ผมจะขอเป็นชื่อมาไว้ตรง คอลัมน์ D นะครับ เพราะว่าคอลัมน์ C นี้ผมจะใช้ ช่องว่าง นะครับ เราจะแยก ชื่อมาไว้ตรงคอลัมน์ D นะครับ ในขั้นแรกเราจะต้องรู้จักว่า ชื่อแต่ละชื่อนั้นนะครับ มันมันมีช่องว่างอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะใช้สูตรหาจำนวน ช่องว่างนะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เราจะใช้สูตรที่เรียกว่าไฟล์นะครับ พิมพ์ตัว F ลงไปนะครับ เราจะเจอ F I N D ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกตรงไฟล์นะครับ แล้ว เราก็ไป ตัวนี้นะครับ ให้พิมพ์เครื่องหมายฟันหนูก่อนนะครับ แล้วเคาะหนึ่งครั้งนะครับ ใส่เครื่องหมายฟันหนูนะครับแล้วก็ใส่คอมมา นะครับ แล้วก็ คลิกตรงเซลล์นะครับที่เราต้องการ ที่จะแยกช่องว่างนะครับตัวฟันหนู ก็คือเป็นการกำหนดช่องว่างนะครับ ทีนี้เราก็มากดที่ enter เลยนะครับ ทีนี้เราจะรู้แล้วว่า ข้อความนะครับในคอลัมน์ A นะครับตัว เอ สาม นี้นะครับ ตัวช่องว่างมันจะอยู่ลำดับที่สิบนะครับเรานับจากทางซ้ายมือเราไปนะครับ ก็อยู่ลำดับที่สิบลองนับดูนะครับนอหนูนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับรวมทั้งสระด้วยนะครับ แสดงว่าตัวช่องว่างนี้จะอยู่อันดับที่สิบนะครับทีนี้เราต้องการที่จะ แยกตัวชื่อออกมานะครับเราจะใช้สูตร ผมขอ copy ช่องว่างลงมาให้ครบ ทุกแถวก่อน นะครับ เราจะแยกชื่อออกมานะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ใช้คำสั่ง mid นะครับ mid นะครับซึ่งย่อมาจาก middle นะครับแปลว่ากลาง เราจะใช้ยังไงนะครับตัวนี้ ชื่อของเรานะครับเราจะมาดูเราชื่อในคอลัมน์ A นะครับ ชื่อการกิจนะครับการกิจจะเริ่มจาก สี่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะใส่ตัวเลขสี่เราก็ มาคลิกตรง เซลล์ที่เราต้องการที่จะแยกชื่อออกมาก่อนนะครับก็คือ เซลล์ เอ สาม นะครับแล้วก็ ตัวที่จะแยกก็ใส่เครื่องหมายคอมมา ทีนี้เราจะนับ จากซ้ายมานะครับว่าเราต้องการที่จะ เริ่มตัวที่เท่าไหร่นะครับในที่นี้ชื่อของเราอยู่ที่ตัวที่สี่นะครับก็ให้ เลขสี่ลงไป ทีนี้ก็ใส่เครื่องหมายคอมมาอีกนะครับ ทีนี้ในตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะแยกในส่วนของเริ่มจากตัวสี่นะครับมาถึงช่องว่างก็คือ คอลัมน์สี่ของเราที่เราได้หาช่องว่างไว้แต่ละแถวแล้วอย่างนี้นะครับก็ตอนนี้ให้ใส่วงเล็บก่อนนะครับ ใส่วงเล็บนะครับแล้วก็ คลิกตรง คอลัมน์สี่นะครับ เราก็จะนำมาลบด้วย เอาช่องว่างเนี่ยมาลบด้วยตัวข้างหน้านะครับ ก็คือตัว คำว่านายนี่นะครับเราจะลบออกสามตัวนะครับให้ให้ลบสามนะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บอีกครั้งหนึ่ นะครับวงเล็บซ้อนอีกนะครับ ก็ ลองกด enter ดูนะครับ ได้ชื่อแล้วครับ ทีนี้ ก็ให้เราลากลงมาเลย เห็นไหมครับ เราก็จะได้ คอลัมน์ D นี้เป็นชื่อแยกออกมาเลยนะครับ แยกออกมา จากคอลัมน์ A นะครับ ก็ตอนนี้เราได้ตัว คำนำหน้าชื่อ เราได้ตัวชื่อแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องการ จะแยกนามสกุลนะครับ ตัวนามสกุลนี้ผมจะ ใช้ อีก วิธีหนึ่งนะครับ มาดูตัวนามสกุล ตัวนามสกุลนะครับ ให้เราคลุม ตรงข้อมูลที่เราต้องการที่จะแยกนามสกุลออกมานะครับ แล้วให้ไปตรงเมนูของโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ให้ไปตรงที่ข้อมูลนะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นตัว Data นะครับ แล้วให้เรามาเลือกตรง ตรง ข้อความเป็นคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ พอดี คอมอาจจะช้าหน่อย อ่านะครับ เริ่มมาแล้ว อ้าว ดูนะครับ อ่ามันก็จะเกิด pop-up ตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่าแต่สังเกตนะครับ ตัวนี้ข้างบนมัน มีการใช้ตัวคั่นนะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กตรงมีการใช้ตัวคั่นตรงนี้นะครับ ก็ให้กด ตรงนี้นะครับ กด ถัดไปเลยนะครับ เมื่อเรากดถัดไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ให้มาติ๊กตรงช่องว่างนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ช่องว่างนะครับ ในตัวคอลัมน์ A นี้แยกในส่วนของนามสกุล นะครับ แล้วก็ คลิกตรงถัดไปนะครับ ทีนี้เราจะเลือกเฉพาะข้อความให้เราเลือกติ๊กตรงข้อความนะครับ แล้วก็ให้มาเลือกตรงนี้ตรง ตรงลูกศรแดงๆนะครับ ปลายทางของเราเราจะเลือกปลายทางเองนะครับ ก็ คลิกไปนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเลือกปลายทางของเรานะครับ เราจะ ใส่นามสกุล นะตัวนี้มันจะโชว์มาทั้งนามสกุลแล้วก็ชื่อนะครับ แล้วก็คลิกตรงลูกศรแดงๆใหม่นะครับ เพื่อไปคลิกตรงที่เสร็จสิ้น นะครับ เราก็จะได้ชื่อนามสกุลแยกเซลล์ออกมาแล้วนะครับ เมื่อเราได้มาแล้วเราก็แค่ ลบ ชื่อออกไป แค่นี้เราก็จะได้ ข้อมูลแยกออกมานะครับ เป็นคอลัมน์ B คอลัมน์ D แล้วก็คอลัมน์ F เป็นคำนำหน้าชื่อ เป็นชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ สำหรับวิธีการ แยกนะครับข้อมูลใน คอลัมน์หนึ่งมาออกมาหลายๆคอลัมน์นะครับ ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับ หลายๆท่านก็ ขอขอบคุณครับ